โอ้ hello กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยครับอยู่กับผมนะครับฟาบี้ เมื่อกี้คืออะไร โอ้ผมขอแนะนำตัวนะครับผมชื่อฟาบี้เซเช่นเคยนะครับไอเสียงเพลงเมื่อกี้ผมขออภัยด้วยนะครับพอดี ผมมาเล่น map นี้นะครับมันมีชื่อว่า map ผมไม่ได้อ่านนะผมลืมอ่าน <laughs> เอาจริงๆนะครับผมเป็นคนแบบไม่ค่อยอ่านอะไรบางอย่างนะ ที่นี่มันอาจจะเป็นคนไทยสร้างเพราะว่ามันเป็นคนไทยสร้างครับเพราะว่า รูป Roblox มันก็เป็นคนไทยแม่ธงก็ยังเป็นคนไทยเลยซึ่งแบบนี้มีความดีก็เพราะว่าเขาเขามีความเป็นไทยมากซึ่งประเทศชาติซึ่งประเทศไทยพวกเราอ่ะก็ต้องรักประเทศไทยเพราะประเทศไทยมีความดีมั้ง อย่างเช่นตะลุยตกบาท ไอ้นี่นะครับมันจะสามารถให้พวกเราซื้อของก็ได้นะแล้วนี่คือจำนวนเงินพวกเราแค่กดไปสีแดงๆเห็นไหมพวกเรากดปุ๊บมันก็จะให้พวกเราดูจำนวนเงินนะครับว่าพวกเรามีเงินเท่าไหร่ เอ้ยเพื่อนได้แท่งนี้ได้ไงอ่ะมาก็มาขายสิบห้าบาทกับแท่งละสิบบาทโอ้ยฉันอยากได้มากเลยนายซื้อให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันไม่มีตังค์นะตังค์ฉันหมดแล้วไปดีกว่าฉันไปซื้อให้นะเอ้ยฉันไม่ซื้อดีกว่า เออเรื่องของเราแล้วกันนะ ซึ่งแบบนี้นะครับผมชอบความเป็นไทยมากเลยผมได้ผมเห็นปุ๊บอืมอยากลองเล่นมากเลยครับแบบนี้ ที่รู้ๆผมชอบเล่นมากอันนี้คืออะไรอ่ะ การเรียนเหรอ อะไรอ่ะมันได้ทำอะไรมันเอาอะไรไหมผมอ่ะผมไม่เข้าใจ กระดาษหนึ่งแผ่นเขียน อะไรแป๊บนึงแป๊บนึงดูไม่ออกดูไม่ออก อะไรวะ กระดาษแผ่นหนึ่งกดคลิกที่กระดาษ เขียน A บวกโอ้ นี่นะครับไอตอนมืดแล้วมันเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ตอนมืดด้วยเนาะ ซึ่งพวกเราก็สามารถใช้แท่งไฟที่เราซื้อมาสิบห้าบาทถูกๆนะครับ พวกเราก็สามารถเอาไปส่องไอ้นี่ก็มีสไลเดอร์ด้วยนะครับสไลเดอร์สมจริงมากและก็ให้กูตกน้ำแล้วกูก็อีใหญ่เจ็บมากเลย นี่คือโต๊ะนั่งที่พวกเราจะมารอเรือนะครับ แต่ไม่รู้เรือหายไปไหนแล้วเนี่ย ซึ่งเรือนะครับมันจะมาจอดอยู่ตรงนี้สักพัก จอดถึงหนึ่งวินาทีมันก็ออกแล้วแล้วทำไมกูขึ้นไม่ได้นะฮะ กูอยากขึ้นโอเคขึ้นได้แล้ว น่ะเรือก็จะไปฝั่งนู้นเห็นไหมเห็นไหมรับขอบเลยน่ะเขาก็จะไปส่งให้พวกเราเล่นเกมนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นน้ำขายนะสิบห้าบาทแพงเกินกูไม่ซื้อดีกว่า ขึ้นบันไดนะครับ เป็นชีวิตเราเนี่ยหืมปวดแน่อ้าว ไม่เอาอย่างนี้สิ ถือมือเดียวก็ได้เนาะ เอาจริงๆนะครับที่นี่มันอาจจะสนุกหน่อยเพราะว่ามันมันมีตรงนี้ครับเนี่ยแล้วพอมึงโหนวีวีวีแล้วมึงก็จะตกลงไปอย่างน่าสงสาร จากมึงก็ต้องพูดอีใหญ่อีใหญ่คำอะไรไม่รู้อะที่รู้ๆมีอะ อันนี้เป็นประตูลับเหรอ เข้าไม่ได้เฉย สร้างอะไรวะ ไม่รู้เขาสร้างมาทำอะไรเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นบ้านต้นไม้นะครับนั้นเอาไปว่าผมจะพาทุกคนไปดูบ้านต้นไม้คลิปสองกันนะ ตอนนี้พามาดูทั่วแมปก่อนแล้วว่าต้นไม้เราทุกคนมาดูคลิปสองครับได้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเป็นรางขายพวกของเนาะอย่างเช่นพลุ ดอกไม้ปืน เครื่องเพลงแล้วก็โทรศัพท์เอาเป็นว่าไม่ซื้อดีกว่า ที่ไอ shop ตรงนี้ครับมันคือให้พวกเราดูนะครับว่าเขาพวกเราทำอะไรมั่งแบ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 ทำอะไรบ้างครับ และสีเขียวนี่คือพวกเราจะสามารถวัดไปซื้อรถได้ ซึ่งรถอยู่ตรงนี้ครับมันจะมีทั้งสีดำ แล้วก็สีเหลืองสีแดง ผมอยากอันนี้มาขายแต่รถมาแต่งทั้งนั้นเลยครับห้าพัน กูเกินห้าพันแล้วน้อง คนอย่างกูรวยซื้อไม่ได้สักคันหนึ่งเลย ตังดิ ตังกูหกพันแล้วนะ ได้แล้ว รถคู่ใจ ไปเลยไอ้น้อง ผมอยากจะบอกนะครับไอ้รถเนี่ยที่นี่มันเป็นวัดนะครับผมจะพาทุกคนไปดูวัดนะ ขี่รถไปนะครับขี่รถไป อันนี้เขาอะไรอ่ะเขาขายอะไร ขายน้ำดื่ม ชอบความเป็นไทยมากเลยอ่ะ อันนี้อะไรเขาเขียนว่าอะไร no ดี เจ ห้าม เป็นอะไรวะ ไปเพลง อะไรกูอ่านไม่ออก นี่นะครับก็จะเป็นวัดนะซึ่งพระผมชอบที่นี่เพราะว่าพระเขาสร้างเหมือนจริงมากเขาว่าห้ามเครื่องเพลงแต่สามารถเอารถเข้ามาได้ยี่ นี่ครับเขาก็จะมีความเป็นไทยมากสูงด้วยเอาคนนี้ก็ได้รถเอ้ยว่าไงฉันก็น่ารถนะ นี่ครับก็จะเป็นสถานที่ที่เราสามารถมาทำบุญได้นะ ใครใครว่างๆก็สามารถทำบุญที่นี่ก็ได้เนาะ กับหนึ่งกับสองกับสามโอเควางทูบ ขี่รถ ผมจะพาดูตรงวัดนะครับตรงวัดก็จะมีพระสุแสเพจแล้วก็รถใครมาชนอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็จะมีบาตรแล้วก็ ที่ใส่บาตรแล้วก็ที่พัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักเนาะอันนี้อะไรอ่ะ อันนึงครับผมไปดูก่อน บ้านตรงนี้มันอาจจะดูหลอนๆหน่อยนะครับผมก็ว่างั้นแหละอันนี้เขาขายอะไรอ่ะอันนี้อะไร คนโจรเหรอหรือว่าผีเอ้ย หลวงปู่ อันนี้นะครับก็ชื่อที่ชื่นชมเลยเมนเผาศพ อู้ อู้อุ้ยเลื่อนรถด้วยหืมราคาเป็นไทยเลื่อนรถด้วย ปิดดีกว่าปิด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  ปิดยัง ยังไม่ปิดโอ้ย อู้กูอยากเสียรถคันละห้าหมื่นเอ้ยห้าพัน อยากเสียรถคันละห้าพันที่นี่ครับเขามีการตายด้วยเนาะ โดยการที่เราเข้าไปที่เมนแล้วเราก็จะตายอย่างน่าสงสาร ซึ่งตรงนี้นะครับเขาน่าจะขายไอ้พวก อาหารการกินเนาะ อันนี้ก็มีดอกไม้อันเดียวฟรีด้วยอันนี้อะไรอ่ะ จะไม่ตะเคียนหรือเปล่าวะ ต้นตะเคียนอันนี้ก็เป็นป้อมตำรวจนะครับผมชอบมากเลยไม่ได้ชอบตำรวจหรอก ผมชอบแบบความเป็นไทยอ่ะเออ แม้แต่เขาจะมาทะเลาะกันแล้วก็เหมือนตะลือเท่าไหร่นะ แต่ผมก็ชอบความเป็นไทย โอ้ที่ประกาศเด็กๆทุกคนใครมีอะไรส่งมาแต่พวกเราต้องขี่รถเท่านั้น หมูปิ้งไม้ละยี่สิบห้า ไก่ย่างเหรอ โอ้ย ไก่ย่าง ขายไม้ละยี่สิบห้าหรือว่าหมูปิ้งวะ ไอ้นึงอันนี้อะไรอะ ให้มึงคลิกที่ตรงนี้เออกูจะคลิก แล้วพอกูคลิกแล้วไง เออคลิกแล้วไม่มีอะไรลงไปดีกว่า ซึ่งนี่นี่ครับมันจะสามารถให้พวกเราเต้นได้โดยการที่พวกเรากดไปที่สีส้มนะแล้วก็สามารถเต้นท่าไหนก็ได้ท่าที่ดังๆท่าไม่ใช่คนไทยแล้วก็ท่าที่มึงจะกลายเป็นซอมบี้ใน Free Fire หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วจากนั้นนะคะพวกเราก็จะสามารถ ไป นั่นเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าผมไปดูบ้านต้นไม้เลย ไอ้ตรงนี้เขาเขาก็จะขายไอ้พวกไฟเนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่ปฐมพยาบาล เฮ้ยกูโดนไวรัสโคโรนาว่ะเออใช่ว่ะกูโดนไวรัสโคโรนาเอาอะไรแก โอเคผมได้ออกมาจากที่ผมโดนไวรัสโคโรนา อันนี้ขายดอกไม้โหขายดอกไม้วุ้งวิ่งเลยไหมคะขึ้นรถขี่บันไดเนี่ยได้ว่ะ ทุกคนเห็นว่าทุกคนเขาแห่มาทางนี้กันนะเฮ้ย หลวงพ่อหมี หลวงพ่อหมี หลวงพ่อหมีเอาหลวงพ่อหมีไม่ได้อะไรอะ สองร้อยบาทกูมีไรแก เอาตรงนี้มาสำหรับคนที่ กูมีตังเกินสองร้อยเลยแก สมมติพวกเราต้องกระโดดขึ้นไปวันนั้นแน่เลยเพราะว่าเห็นทุกคนเขาขึ้นไปกันหมดเลย มันสามารถเอาปืนได้ด้วยนั่นน่ะ ทุกคนเขาขึ้นไปก็เพราะอย่างนี้นี่เอง เนี่ย อันนี้แหละอุ้ย สิมินี่กูขอลงทุนแล้วกันนะ ปืนมึงขายแพงเกินไป กูได้ทูบไปอีกโอ้ ลงทุนชีวิตนะครับที่พวกเราเจอทูบแล้วเราอยากจะอ้วกแตก เอาจริงว่าผมซื้อแมสแถวนี้ดีกว่าจำได้ว่าเคยมีร้านขายแมสแถวเนี้ย ร้านขายแมสร้านขายแมส นี่ไงแถวๆนี้จำได้เลยร้านขายแมสอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือโซนขายแมสนะที่ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้าแต่ไม่ซื้อนะเพราะผมใส่หมวกกันน็อกอยู่ คือใกล้ๆกับร้านขายน้ำเลย น่ะถึงวัดพอดีเลย ผมมาปักธูปครับมาปักธูปครับ เพื่อแสดงถึงความเป็นไทยสังฆังรัตนังพุทธังรัตนังโอเคครับไปแล้ว เห็นเขาพูดแบบผมพูดเมื่อกี้เลยนะ เห็นเขาพูดแล้วลง TikTok ด้วย ผมพูดไปงั้นแหละผมไม่ได้รอนะครับจริง ผมแค่อยากพูดเพื่อความบันเทิงอันนี้อะไรเกรดสอบโอ้โหกูได้ที่โลกูอยากกระโดดตึกตายแล้วกูจมดินอยู่เงี้ย ไอ้ตู้โทรศัพท์เป็นอะไรวะเนี่ยอืมตายแม่ง กูสอบตก ขอไว้อะไร แล้วทูบก็จะ teleport มากูว่าแล้วหุ้ยอาตมาอาตมาเวอร์ชันผู้หญิง เอาจริงๆครับ ตัวละครแบบนั้นผมรู้เลยว่าต้องเป็นผู้หญิง เพราะยังไงยังไงมันก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว เพราะผู้หญิงมันมักจะแต่งตัวแบบผอมๆแบบนั้น ผู้ชายมักจะแต่งตัวใหญ่ๆเนาะ เฮ้ยคนนี้ก็เอ้ยเอ้ยพระพระพระขี่รถมาแต่ง มาพวกเราก็จะไปทำบุญอีกนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากถือนี่เลย มันเกะกะ ทำบุญให้พระใหญ่ ผมปักมาสามรอบไปแล้วเนี่ย ผมผมว่าผมต้องไปนี่แล้วแหละ เฮ้ย ยังไงก็ไหนๆแล้ว ขอนี่กัน ก็ดีวะ หนึ่ง สองเอาสองสิ สอง สาม โอเคครบแล้ว ลาก่อน <laughs> ผมขอโทษนะครับ พอดีผมเล่นไปงั้นแหละ ขออภัยด้วยครับ ขออภัยอย่างสูงเลย มันผมกลัวติดลิขสิทธิ์ ผมกลัวแบบว่ากลัวโดนจับอ่ะ ผมอยากโดนจับ ขออภัยนะครับ ขออภัย ซึ่ง วันนี้ทุกคนน่าจะชอบนะสำหรับแมปที่มีชื่อว่า อะไรไม่รู้เนาะ แต่ผมที่รู้ๆอ่ะ ผมชอบแมปนี้เพราะความเป็นไทย เพราะฉะนั้นขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย